เราไปช่วงแรกของเรา คือก่อนหน้านี้มีท่านผู้ชมถามมานะครับ ไม่ได้ถามขอขอร้องขอมาว่า อยากให้พี่นะครับเทียบเสียง K สิบเอ็ด R ทู อาร์ ซึ่งหลายๆคนชอบนะผมก็ผมก็มีไว้ใช้ส่วนตัวด้วย เทียบกับ Fosi Fosi Audio ZD สาม ซึ่งผมก็ชมเอาไว้เยอะมากตอนที่รีวิวนะครับ ก็ไม่ขัดศรัทธาครับนะ เคลียร์ตัวอื่นไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็มา จะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไป พบกับการปะทะกันนะครับ ระหว่าง FiiO K สิบเอ็ด R ทู อาร์ กับ Fosi ZD สาม นะ ก่อนอื่น เพื่อมา remind ก่อนว่าแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงนี่ ไอตัวนี้ ตัวนี้คือ FiiO K สิบเอ็ด R ทู อาร์ ทั้งคู่เป็น Desktop DAC เหมือนกันนะครับ เป็น Desktop DAC เหมือนกัน ราคาก็ไม่ได้หนีกันมากนะ ใกล้เคียงแล้วกันนะ ต่างกันแบบหลักร้อย หลักไม่กี่ร้อยเองนะครับ ตัวล่างคือ Fosi Audio ZD สาม นะครับ คู่เนี้ยเป็นระดับ Desktop DAC ทั้งคู่เป็น Desktop DAC ที่สามารถใช้งาน เดี๋ยวนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็น Desktop DAC ที่สามารถใช้งานได้ทั้งบนโต๊ะนะครับ ตัวเล็กๆบนโต๊ะนะหรือว่า จะไปใช้งานต่อออกชุดเครื่องเสียงเต็มระบบ เครื่องเสียงบ้านเต็มระบบได้สบายๆทั้งคู่นะ โดยสเปคนะครับ รองรับ Hi-Res ก็ใกล้เคียงกัน แต่ต่างกันที่ตัวเนี้ย อาร์ ทู อาร์ มันใช้ DAC ที่เป็นเขาเรียกว่า Topology แบบ อาร์ ทู อาร์ ก็คือเป็นคนละแบบ ไอ้ตัวนี้ใช้ชิป DAC สำเร็จรูปของ อี เอส เอส นะครับ อ่า ก็เป็นรุ่นที่คุณภาพสูงพอสมควรประมาณหนึ่งนะครับ ความต่างของสองรุ่นนี้มีอยู่นิดเดียวนะ มีอยู่นิดเดียว ตัวนี้มาพร้อมฟีเจอร์ที่เยอะกว่านะครับ ฟีเจอร์จะพูดว่าเยอะก็ไม่ได้ ตัวนี้มาพร้อม ตัวนี้เนี่ยตัวตัวล่างเนี่ยไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะใช้งานบนโต๊ะแบบนี้นะครับ บนโต๊ะทำงานคุณจะต้องมีแอมหูฟังเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าคุณจะต่อออกชุดเครื่องเสียงบ้านต่อเข้า integrate amp ก็ไม่ต้องไปหาอะไรให้วุ่นวายนะครับ แล้วก็มี Balance Output อ่า ตัวนี้มี Balance Output ให้เลือกใช้ด้วย เป็น Output ที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็มี Input Bluetooth ด้วยอ่า ในขณะที่ข้างบนตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี Input Bluetooth นะ ไม่มี Input Bluetooth ไม่มี Balance Output นะ แต่มี ช่องเสียบ Headphone Output ทั้งแบบ Balance แล้วก็ Unbalance เลยนะครับ เห็นไหม ฟีเจอร์มันมีไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่น มีไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่ มันก็อยู่ในเลเวลใกล้ๆกัน ก็หลายคนอาจจะ ข่าวนี้ละ ก่อนอื่นถ้ามีคนถามว่าสองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากัน ก็ต้องถามว่าคุณต้องการอะไร เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ที่เมื่อกี้ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ ก็คือ ไอ้นี่มีไอ้นี่มีไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่ไอ้นี่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นั่น เมื่อกี้บอกไปแล้วนะ คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดบอกว่า ไม่ได้ต้องการความต่างที่มันเกิดขึ้น แต่อยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไง เนี่ยจะเอาทั้งคู่เนี่ยไม่ต่อหูฟังไม่ต่ออะไรเลย จะไปต่อเข้า Integrate Amp ที่บ้านนะมี Integrate Amp ใช้อยู่ มี Pre Power Magnet ใช้อยู่อะไรเงี้ยนะครับ อยากจะหา DAC สักตัวหนึ่ง เอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์ เอาไปต่อกับ ไอ้อะไรวะ ไอ้เครื่องเล่นซีดีอ่ะไม่สนใจบลูทูธไอ้ตัวนี้ด้วยอ่า อยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไง เพราะราคาใกล้กันเหลือเกินนะครับ ก็จัดให้ ทั้งคู่เนี่ยนะครับ เวลาเราเล่น ในโหมด ยู เอส บี input เนี่ย มันไม่ได้ใช้ไฟจากคอมพิวเตอร์ ไม่ได้ใช้ไฟจากพอร์ต ยู เอส บี เพราะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยมี switching power supply ให้มา มีไฟเลี้ยงแยกนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่า จะต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วมันจะกินไฟ หรือว่าต้องใช้ไฟที่สกปรกจากคอมพิวเตอร์โดยตรง มันมีอะแดปเตอร์ของมัน แต่อะแดปเตอร์ของมันก็เป็นอะแดปเตอร์แบบ switching power supply ก็ หลายคนก็ยังไม่ไว้ใจ เพราะฉะนั้น ทั้งคู่นะครับ สามารถใช้ linear power supply ข้างนอกได้นะ คุณไปหาเอาอยากได้เกรดไหนนะครับ ทั้งคู่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เหมือนกันด้วยนะครับ ก็ สอง แอมป์ขึ้นไปนะครับ ก็มีหลายอย่างคล้ายกันมาก คนที่ถามเข้ามาก็ฉลาดถามนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะผมจะเปรียบเทียบโดยการต่อ output ของ output อาร์ ซี เอ ของทั้งคู่เพื่อให้สัญญาณมันเป็นสัญญาณประเภทเดียวกันนะครับ ต่อ output อาร์ ซี เอ ของทั้งคู่ไปเข้า input ที่เป็น อาร์ ซี เอ ของ preamp ไอตัว Topping เอ เจ็ดสิบ Pro ถามว่าทำไมต้องถึงถึงต้องต่อผ่าน preamp ทั้งไอทั้งคู่เนี่ยผมปล่อย fix output นะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็น fix output นะครับ เป็น output ที่ volume ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ปล่อย fix เลยนะครับ volume ข้างหน้านี่ไม่เกี่ยวนะเนี่ยอยู่ในโหมดที่ fix output คือปล่อยแรงสุดเท่าเท่าที่เท่าที่ output เนี่ยเพื่อ จำลองการใช้งานในในกับชุดเครื่องเสียงบ้าน เพราะเราไม่ได้ปรับ volume ที่ที่ DAC อยู่แล้วเราไปปรับที่ amp ของเรานะครับ แต่ที่จำเป็นจะต้องต่อผ่านตัว preamp ตัวนี้เพราะว่าไอตัว audio interface ที่ผมใช้ไลฟ์อยู่เนี่ยมันรับ input ได้เฉพาะ balance นะครับไอตัวเนี้ย preamp ตัวนี้ทำหน้าที่แปลงสัญญาณไอ single end ที่เข้ามาในตัวมันเนี่ยนะครับที่มาจาก DAC ของตัวเนี้ยไปเป็น output balance เพื่อจะไปเข้าที่ audio interface มีหน้าที่แค่นั้นนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยวผม ผมจะไม่บอกว่าผมให้ท่านผู้ชมฟังตัวไหน ผมจะใช้คำว่า sample A กับ sample B นะ เออเดี๋ยวเราจะฟังกัน สอง เพลงนะครับ เพลงหนึ่งเป็นเพลงบรรเลง อ่าเพลงหนึ่งเป็นเพลงบรรเลง อีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงร้องนะครับ เพลงบรรเลงเนี่ยเป็นไฟล์ resolution ยี่สิบสี่ บิต สามร้อยห้าสิบสองจุดแปด นะครับ เป็นเพลงบรรเลง สั้นๆ สอง นาทีนะครับ เราจะฟัง sample A ก่อน แล้วเดี๋ยวจะสลับไปฟัง sample B แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมลองคอมเมนต์กันมาดูนะ มีคนอยากให้ battle ระหว่างคู่เมื่อกี้นะครับ FiiO K สิบเอ็ด R ทู อาร์ กับตัว อ่า Fosi ZD สาม อ่าวันนี้เรามา battle กันนะครับอ่าไปฟังกันไปฟังเพลงแรกกันนะครับ เสียงไม่เหมือนกันแน่นอน <laughs> DAC คนละตัว เสียงไม่เหมือนกันแน่นอน อ่า DAC คนละตัว DAC คนละตัว A กับ B เนี่ยสองเพลงจะเหมือนกันนะครับ A กับ B สองเพลงจะไม่ต่างกันเลยนะเออลำดับจะไม่ต่างกันนะครับ เราเปลี่ยนแค่เพลง เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงที่สองกันนะครับ คราวนี้เปลี่ยนแนวบ้างนะครับ ไปฟังเพลงร้องนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์ ดี เอส ดี นะครับ จะเริ่มจาก sample A เหมือนเดิม sample A sample B นะครับ sample A ลำดับของ sample เนี่ยพูดง่ายๆผมไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ sample A กับ B เนี่ยยังเป็นเหมือนเหมือนเหมือนชุดแรกอยู่ยังเหมือนเพลงแรกอยู่นะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนแต่เพลงเฉยๆนะครับอ่ะไปฟังกันครับ
I'm a sentimental sap, that's all. What's the use of trying not to fall? I have no will, you've made your kill, 'cause you took advantage of me. I'm just like an apple on a bough, and you're gonna shake me down somehow. So what's the use? You've cooked my goose, 'cause you took advantage of me.
I'm so hard and bothered that I don't know my elbow from my ear. I suffer something awful each time you go, and much worse when you're near. Here am I with all my bridges burned, just a baby and I'm so you're concerned. So lock the doors and call me yours, 'cause you took advantage of me. I'm a sentimental sap, that's all. What's the use of trying not to fall? I have no will, you've made your kill, 'cause you took advantage of me. I'm just like an apple on a bough, and you're gonna shake me down somehow. So what's the use? You've cooked my goose, 'cause you took advantage of me. I'm so hard and bothered that I don't know my elbow from my ear. I suffer something awful each time you go, and much worse when you're near. Here am I with all my bridges burned, just a baby and I'm so you're concerned. So lock the doors and call me yours, 'cause you took advantage of me. Yeah, you took advantage of me. Oh, you took advantage of me. I'm a sentimental sap, that's all. What's the use of trying not to fall? I have no will, you've made your kill, 'cause you took advantage of me. I'm just like an apple on a bough, and you're gonna shake me down somehow. So what's the use? You've cooked my goose, 'cause you took advantage of me.
I'm so hard and bothered that I don't know my elbow from my ear. I suffer something awful each time you go, and much worse when you're near. Here am I with all my bridges burned, just a baby and I'm so you're concerned. So lock the doors and call me yours, 'cause you took advantage of me. I'm a sentimental sap, that's all. What's the use of trying not to fall? I have no will, you've made your kill, 'cause you took advantage of me. I'm just like an apple on a bough, and you're gonna shake me down somehow. So what's the use? You've cooked my goose, 'cause you took advantage of me. I'm so hard and bothered that I don't know my elbow from my ear. I suffer something awful each time you go, and much worse when you're near. Here am I with all my bridges burned, just a baby and I'm so you're concerned. So lock the doors and call me yours, 'cause you took advantage of me. Yeah, you took advantage of me. Oh, you took advantage of me.
ผมจะเฉลยแล้วนะครับ นี่ผมยังค้างอยู่ที่ B นะ ผมยังค้างอยู่ที่ B นะครับ ผมจะเปิดหน้า Roon ให้ท่านผู้ชมดู ในหน้า Roon ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเลือก B มันคือ DAC ตัวล่าสุดที่เราใช้ถูกไหมครับ นี่ครับ B คือคือตัวล่าสุดที่เราใช้ครับ B ก็คือ Fosi Audio ZD สาม นะ นี่ เนี่ย DAC ตัวล่าสุดที่เราใช้มันจะมันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะเนี่ย Fosi Audio ZD สาม คือ B นะครับ ทั้งสองตัวอย่างเลยนะครับ เคลียร์ไหม คนที่อยากให้ผมลองเคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับ เคลียร์นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็ วันนี้ Battle กันระหว่าง K สิบเอ็ด R ทู อาร์ ไฟล์ พี ซี เอ็ม หนึ่ง ไฟล์ Hi-Res นะครับ กับ ไฟล์ ดี เอส ดี หนึ่งไฟล์ เดี๋ยวก็มีท่านผู้ชมถามพี่เอ็มชอบตัวไหน <laughs> ผมชอบทั้งคู่ เพราะผมใช้มันทั้งคู่ ทั้งคู่เนี่ยผมผมจ่ายเงินอะผมชอบทั้งคู่ครับ ถ้าไม่ชอบไม่ซื้อหรอกถูกไหม ถามว่าทำไมผมชอบ ผมว่าคืองี้ ในมุมมองของรีวิวเวอร์นะ คนรีวิวเครื่องนะครับ คือถ้ามันคุณภาพเสียงดีถึงประมาณหนึ่งนะครับ นั่นอ่ะมันซื้อใจเราได้ละนะ อันที่สองคือฟังก์ชันครับ ผมชอบฟังก์ชันของทั้งคู่ ต่างคนต่างมีดีนะ ต่างคนต่างมีดี ถ้าเกิดถ้าเกิดผมอยากได้อะไรง่ายๆ บนโต๊ะวันนี้ขี้เกียจยกอะไรขึ้นมาบนโต๊ะวุ่นวายเนี่ยผมเอา K สิบเอ็ด R ทู อาร์ เสียบหูฟังแล้วจบเลยนะครับ แต่ถ้าวันนั้น ผมอยากจะลองแอมหูฟัง หรือว่าอยากจะลอง full size สักตัวเนี่ย หรือว่าจะลอง Input Balance อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็อาจจะยก ZD สาม มาเออมันเป็น tool มันเป็นเครื่องมือของผมไปแล้ว ถ้าถามว่า คือถ้าถามว่าชอบอะไร ผมมี เอส เอ็ม เอส แอล ดี สี่ร้อย อี เอ็กซ์ อยู่ทั้งคู่สู้ เอส เอ็ม เอส แอล ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แปลว่าผมต้องเกลียดมันทั้งคู่หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ เพราะในงบ ห้าหกพัน บาทเนี่ย ไอเนี่ยมันดีมากๆ ทั้งคู่เนี่ยมันดีมากๆ อย่าถามผมเลยว่าผมชอบตัวไหนมากกว่ากัน ผมผมผมรู้แค่ว่ามันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันทั้งรูปร่างหน้าตา ไม่เหมือนกันทั้ง ฟังก์ชันหลายๆอย่างนะครับ และก็ไม่เหมือนกันทั้งทั้งด้านเสียง ถ้าถามผมว่าอันไหนเสียงเดียวกัน มันดีกันคนละแบบ มันไม่ perfect ทั้งคู่ DAC ตัวละแสนยังไม่ perfect เลยครับนะ DAC ตัวละแสนยังไม่ perfect เลย Mytek Brooklyn DAC Plus ตัวหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นก็ยังไม่ perfect นะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> เนี่ยอยากฟังผมก็เอามาให้ฟังนะครับ ผมก็เอามาให้ฟังเพื่อเป็นประสบการณ์นะเพื่อเป็นประสบการณ์ เออบอกอย่างทั้งคู่เนี่ยผมใช้ สาย ยู เอส บี รุ่นเดียวกันนะ ดี ดี Hi-Fi ที ซี ศูนย์ เก้า นะครับ แต่ว่าเป็นคนละแบบ เพราะว่า Input ของ FiiO ตัวเนี้ยมันเป็น ยู เอส บี C ไอตัว Input ของ ZD สาม นะมันเป็น ยู เอส บี Type B นะครับ เป็นไอหัวสี่เหลี่ยม แต่ทั้งคู่อ่ะตัวสายทั้งคู่อ่ะเป็นสาย ที ซี ศูนย์ เก้า ของ ดี ดี Hi-Fi ทั้งคู่เลยนะครับ เพียงแต่มันใช้หัวคนละแบบก็เลยต้องมีสายสองเส้นแยกกันนะครับ แต่ใช้สาย ยู เอส บี เส้นเดียวกันนะ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยใช้ Power Supply ที่แถมมา ผมไม่ได้อัปเกรด Power Supply ให้ทั้งคู่เลย คือใช้ไอ้ Power Supply Switching ที่ที่แถมมากับทั้งสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมได้ฟังอะไรที่มันเป็น basic เป็น standard ที่สุดแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนแค่สาย ยู เอส บี input เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เพื่อเพื่อให้มันเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยใช่ไหมมันจะได้เป็นมาตรอย่างน้อยพยายามคงพยายามคงตัวแปรบางอย่างเอาไว้ให้มันเหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แม้กระทั่ง op amp ใน ZD สาม ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็น op amp ที่มากับมากับกับเครื่องเลยนะครับ มากับเครื่องเลยนะครับ แต่จริงๆผมว่าเลือกไม่ยากอ่ะก่อนอื่นเลือกจากฟังก์ชันมันก็ได้ เลือกจากฟังก์ชันมันนะครับ บางคนบอกว่าผมมีผมมี headphone amp อยู่แล้ว ถ้ามี headphone amp อยู่แล้ว แล้วเอา K สิบเอ็ด R ทู อาร์ ไป มันก็จะมี headphone amp ซ้ำซ้อนใช่ไหมก็เอา ZD สาม ไปเราก็ได้ balance output ได้ Bluetooth ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าแบบผมไม่มีอะไรเลยพี่อยากได้ชิ้นหนึ่งมีมีช่องเสียบหูฟังเลยในตัวก็ K สิบเอ็ด R ทู อาร์ ก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทั้งคู่ต่อออกชุดเครื่องเสียงสเตอริโอได้นะ ต่อออก amp เอาต่อออก Integrate Amp ต่อออก Active Speaker ได้ทั้งคู่นะครับ